เงินไหลมาหาฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ไหลมาต่อเนื่องเหลือเฟือมหาศาล ไหลมาจากทุกทิศทุกทาง จากจักรวาลอันไร้ขอบเขต ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ผู้คนนำเงินนำทองส่งต่อมาให้ฉันอย่างง่ายๆ สบายๆ ธุรกิจการค้าของฉันประสบความสำเร็จอย่างมั่นคงต่อเนื่อง ลูกค้ารักฉัน รักลูกค้า ลูกค้าพร้อมจะจ่ายให้กับฉัน เพราะฉันส่งมอบคุณค่าดีๆ ให้กับเขา จักรวาลนำความต่อเนื่องมั่นคงส่งมอบกลับมาให้ฉันเสมอ สร้างโลก สร้างไอเดีย สร้างผู้คนมากมายที่นำธุรกิจนำโอกาสกลับมาให้ฉัน ฉันเหลือเฟือมั่งคั่ง ตลอดชีวิตของฉัน ฉันหาเงินง่าย มีแต่สิ่งง่ายๆ วิ่งกลับมาหาฉัน ฉันสามารถรับโอกาส เปิดมอบโอกาส ส่งต่อโอกาส และเป็นผู้รับได้ตลอดเวลา เหลือเฟือมั่งคั่ง ตลอดนี้และตลอดไป